ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ เพื่อนๆ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่สุดจากโลกแห่งการป้องกันประเทศ ที่ซึ่งเทคโนโลยีล้ำสมัยของจีนและความสนใจของประเทศไทยกำลังร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ใช่แล้วครับเรื่องนี้เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ J สิบ C ที่จีนได้สร้างขึ้นด้วยความพยายามและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เครื่องบินขับไล่ลำนี้สร้างความประหลาดใจให้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลก และตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังจับตามองพลังของมันอย่างใกล้ชิด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่านี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาสำคัญของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่สำหรับประเทศไทยด้วย จีนได้สร้างความประหลาดใจให้โลกเสมอในอุตสาหกรรมการบินแต่ J สิบ C ถูกยกให้เป็นก้าวสำคัญที่ยกระดับศักดิ์ศรีทางทหารของจีนขึ้นไปอีกขั้น มันคือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่สามารถครองความได้เปรียบทางอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้ในเวลาเดียวกัน คุณสมบัติเหล่านี้เองที่ดึงดูดความสนใจของไทย เพราะในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไทยต้องการเครื่องบินที่เสริมสร้างพลังทางอากาศให้แข็งแกร่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาไทยพยายามพัฒนากองทัพอากาศด้วยเทคโนโลยีทันสมัย แต่ในตอนนี้สายตาจับจ้องมาที่ J สิบ C ความสนใจครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่อาจนำพาไทยและจีนใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ในสื่อไทยเองก็ระบุว่าการจัดหา J สิบ C จะเป็นก้าวย่างสำคัญที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยกลายเป็นพลังใหม่ในภูมิภาค เครื่องบิน J สิบ C ของจีนติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ล้ำสมัยสามารถตรวจจับเครื่องบินข้าศึกได้จากระยะหลายร้อยกิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธทันสมัยที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสป้องกัน นักวิเคราะห์ของไทยเห็นพ้องกันว่านี่คือเครื่องบินที่ตอบโจทย์ความต้องการในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ความสนใจของไทยเห็นได้จากการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าชมและรับฟังการบรรยายสรรพคุณของ J สิบ C อย่างใกล้ชิดในงานแสดงยุทโธปกรณ์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้สื่อไทยมองว่าเป็นภาพสะท้อนอนาคต หากไทยจัดหา J สิบ C จริงย่อมเป็นการเปิดประตูความร่วมมือที่กว้างขึ้นระหว่างสองชาติ ในโลกแห่งการป้องกันคำถามสำคัญคือเครื่องบินใหม่มีประสิทธิภาพแค่ไหน J สิบ C ได้พิสูจน์แล้วทั้งในการบินจริงและการซ้อมรบ ว่ามีความเร็วสูงการพลิกหลบและโจมตีอย่างคล่องตัวน่าทึ่ง จีนเปิดตัวมันในช่วงเวลาที่ภูมิภาคมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น และทุกประเทศต่างเร่งเสริมกำลังทางอากาศ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความเคลื่อนไหวของไทยจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษ ผู้เชี่ยวชาญจีนกล่าวว่า J สิบ C ไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่คือแพลตฟอร์มที่จะเปลี่ยนภาพสงครามอนาคต เทคโนโลยีที่บรรจุในเครื่องบินนี้ถือเป็นโอกาสล้ำค่าของไทย เพราะจะยกระดับระบบการบินและป้องกันประเทศขึ้นไปอีกขั้น ประชาชนไทยเองก็กำลังถกเถียงกันในวงกว้างว่าควรตัดสินใจเช่นไร แต่ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่านี่คือสิ่งจำเป็น นักวิเคราะห์มองว่าหากไทยบรรจุ J สิบ C เข้าสู่กองทัพอากาศมันจะไม่ใช่แค่การตัดสินใจด้านทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณทางการเมืองและการทูตที่จะส่งไปทั่วภูมิภาคว่า ความสัมพันธ์ไทยจีนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและมีความไว้วางใจกันสูงกว่าเดิม ข่าวที่ทำให้คนไทยสนใจมากขึ้นคือ จีนเสนอ J สิบ C ในรูปแบบแพ็กเกจที่คุ้มค่าไม่ใช่แค่ราคาเหมาะสมแต่ยังรวมถึงการฝึกอบรมและความร่วมมือด้านเทคนิค หมายความว่านักบินไทยจะไม่เพียงแค่ได้บินแต่ยังได้เรียนรู้เทคโนโลยีทันสมัยของจีนโดยตรง สิ่งนี้เป็นการรับประกันว่ากองทัพอากาศไทยจะก้าวไปอีกระดับในอนาคต ความสำเร็จของ J สิบ C คือหลักฐานว่าเอเชียเริ่มพึ่งพาอุตสาหกรรมการป้องกันของตนเองมากขึ้น มันไม่เพียงเสริมสร้างศักดิ์ศรีของจีน แต่ยังเปิดเส้นทางใหม่ให้ไทยด้วย ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า กองทัพอากาศไทยจะก้าวสู่บทใหม่ที่ J สิบ C เป็นศูนย์กลาง นอกจากนี้ J สิบ C ยังมีระบบเอวิโอนิกและระบบควบคุมการบินแบบคอมพิวเตอร์ที่ทำให้ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนฝนตกหรือหมอกหนาเครื่องบินยังคงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไทยกำลังพิจารณาให้มันเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ทางอากาศ คุณสมบัติอื่นๆ เช่นการมีสัญญาณเรดาร์ต่ำการบรรทุกอาวุธทันสมัยและการประหยัดเชื้อเพลิงทำให้ J สิบ C เป็นเครื่องบินที่ทั้งล้ำยุคและเชื่อถือได้ ไทยจะได้ประโยชน์อย่างมากจากสิ่งนี้ เพราะสามารถเสริมสร้างการป้องกันทางอากาศในเวลาอันสั้น สุดท้ายแล้วสามารถกล่าวได้ว่าจีนได้ส่งสารไปทั่วโลกผ่าน J สิบ C ว่า ตนไม่ได้ล้าหลังในเทคโนโลยีและการป้องกัน และเมื่อไทยแสดงความสนใจก็เท่ากับประกาศว่าตนพร้อมจะเป็นพลังทางอากาศใหม่ในอนาคต เรื่องราวของทั้งสองชาติสะท้อนช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลง และพันธมิตรใหม่ๆกำลังถือกำเนิด J สิบ C จึงกลายเป็นสัญลักษณ์เด่นของโลกยุคใหม่ เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงยุทโธปกรณ์ แต่คือเอกลักษณ์ใหม่ของความสัมพันธ์ไทยจีน ที่มีรากฐานมาจากเทคโนโลยีความไว้วางใจและความร่วมมือในอนาคตเมื่อ J สิบ C โบยบินเหนือท้องฟ้าไทยมันจะไม่ใช่เพียงการฝึกซ้อมทางทหาร แต่คือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและความร่วมมือด้านการป้องกันระหว่างสองชาติ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม